แค่ถอดเสื้อแล้วก็นวดคอบ่าไหล่แค่นี้ก็ง่ายด้วยนะคะ สามารถที่จะยก armchair เนี้ยไปที่ไหนก็ได้นะคะ ไปที่ไหนหรือไปนวดตามบ้านก็ไม่หนักเหมือนกันเตียงเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้คุณแคทก็จะมาโชว์วิธีการนวดหัตถ์นางพญาโดยใช้ armchair สำหรับนะคะทีมของครูแคทที่ มีเครื่องอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถสั่ง armchair มาได้ในราคาที่ไม่แพงมาก แล้วก็สามารถทำให้ลูกค้าคอบ่าไหล่นะคะ 10 นาที 10 ปอนด์หรือว่า 10 นาที 9 ปอนด์อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้แค่ประมาณนี้ค่ะ คอบ่าไหล่ก็คือเนี่ยค่ะช่วงบริเวณของคอ อันนี้บ่าเราก็จะนวดบ่า เพราะส่วนมากลูกค้าทุกคนเนาะมีปัญหาแค่บริเวณของคอบ่าไหล่เท่านั้นเองนะคะ เวลาเรานวดสบายมากเลยค่ะ 10 นาทีค่ะ สบายๆนะคะ ลูกค้าหลายคนนะคะ เขาก็รู้สึกสบายด้วยนะคะ แค่ถอดเสื้อแล้วก็นวดคอบ่าไหล่แค่นี้ ดูวิธีการนวดง่ายๆเลยค่ะ เราไม่ต้องไปนวดอะไรมากมาย ไล่ สบายเราด้วยนะคะ เราไม่เหนื่อยด้วย ลูกค้ามา 10 นาที 15 นาที ครึ่งชั่วโมงพอค่ะ คอบ่าไหล่ครึ่งชั่วโมง ถ้าคนไหนอยากจะนวด 1 ชั่วโมง เราก็สามารถนวด 1 ชั่วโมงได้ แต่ต้องเป็นห้อง VIP แต่อันนี้สำหรับแค่ 10 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือ 45 นาทีก็สามารถทำให้ลูกค้าผ่อนคลาย 10 นาทีง่ายมาก สบายด้วยนะคะ เส้นหลังนิดนึงนะคะ ตั้งแต่เนี่ยค่ะไล่ขึ้นไปเลย คุณลูกค้ารู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ สบาย
เส้นแขนนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าไหล่นะคะ ก็นวดได้นะคะ แล้วก็ง่ายด้วยนะคะ สามารถที่จะยก armchair เนี้ยไปที่ไหนก็ได้นะคะ ไปที่ไหนหรือไปนวดตามบ้านก็ไม่หนักเหมือนกันเตียงเนาะ เราสามารถที่จะนวด คอได้ คอเป็นไงคะ
สบายค่ะ
นะคะ เนี่ยค่ะ สบายมากการนวดคอนะคะ 10 นาทีเท่านั้นเองก็ได้เงินแล้วนะคะ ธุรกิจตอนนี้เอาแบบง่ายๆ แล้วก็สบาย จบด้วยท่า สวัสดีนางพญานะคะ ก็สำหรับใครที่มีเครื่องอยู่แล้วนะคะ สนใจที่จะนะคะทำโครงการใช้ armchair นั่งนวดใน ถูกๆ เช่น 10 นาที 10 ปอนด์นะคะ 15 นาที 20 ปอนด์อย่างนี้ ก็สามารถที่จะทำโปรโมชั่นได้ขึ้นอยู่ว่าเราจะทำโปรโมชั่นแบบไหน ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนาะเข้าร่วมโครงการนวดด้วย armchair ด้วยหัตถ์นางพญาหรือว่า Body Electric ก็ติดต่อสนใจติดต่อก็ inbox มาสอบถามครูแคทได้นะคะ เรื่องราวดีๆแบบนี้ แบ่งปันให้กับทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ